ครับสวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube ของผมสุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ นี่ผมจะพามาชม สวนคือเก่านะครับเนาะ บรรยากาศ ช่วงนี้เนาะครับเนาะ สะระแหน่ ชีป้อม ชีลาวนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่อน้ำบ่ บ่อน้ำนะครับบ่อน้ำเก่า นะครับนี่ คือผักหนอกนะครับ สวยงามเลยนะครับนี่จะได้เก็บแล้วนะครับนี่ จะได้เก็บแล้วยายเรากำลังรดสวนนะครับ ครับ เดินไปเจอได้มุมใดก็พอแต่ผักหนอกนะครับผักขะแยงนะครับ แปลงสันนะครับ แปลงสัน แปลงหน่อยแปลงสัน บรรยากาศอีกส่วนหนึ่งนะครับ มีที่ก็ปลูกได้ ขึ้นอยู่กับคนขยันนะครับเนาะ ผู้ขยันมันก็ปลูกได้ นะครับ นี่เนินนี่พี่น้อง เนินเด้ครับมันเป็นเนินนี่เป็นที่สูงนะครับเพิ่นก็ยังปลูกอยู่ปลูกงามนะครับ ปลูกทุกอย่าง นี่เพิ่นก็ไถนะครับ เพิ่นใส่หน้าเขาไว้เพิ่นก็มาไถ ครับของเพิ่นนี่เป็นหนอง ผักกะแยง หนองผักขะแยงนะครับ หนองผักบอผักขะแยง กำลังปลูกนะครับผักขะแยงเพิ่นกำลังเอามาปลูก นะครับเพิ่นก็จะเก็บพันธุ์ไว้นะครับ ผมจะ เห็นบรรยากาศนะครับ นะครับบรรยากาศบ้านๆ ภาษาบ้านนอกบ้านนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู้ดิน ขยันทำกิน ไม่อดตายนะครับ ขยันทำกินไม่อดตาย เดี๋ยวผมจะพาไปเบิง กบนะครับ ไปเบิงกบ <laughs> ยายเรามาหดสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกบนะครับเนาะโอ้ผักก็งามดี ลูกหยังครับ มะเดื่อใครรู้จักมะเดื่อด้วยนะครับ ผลไม้ชนิดนี้นะครับ ออกมาเป็นหน่วยเลยนะครับจะไม่มีดอกนะครับมะเดื่อนะครับ มะเดื่อ ไปกินกับอะไรมะเดื่อใครรู้บ้าง มะเดื่อจะไปกินกับอะไร ใครรู้บ้างนะครับมะเดื่อ ใต้เม้นเลยนะครับ
เธอได้ยินจ่อ
โอ้ย
โอ้ยศูนย์จ่อเหรอ
นี่ก็ผักเม็กนะครับ อยู่บ้านก็เอามาปลูกได้นะครับผักเม็กผักเม็กผักติ๋วนะครับ เอามาปลูกเลยนะครับอันนี้เริ่มแก่แล้วนี่
มันเดี๋ยวเขาปิว
ครับ มันแก่แล้วนะครับบางหันอาจจะอ่อน นี่ก็คือต้นติ๋วนะครับเราจะเอามาปลูก ไว้บ้านได้นะครับต้นติ๋ว ผักติ๋วนะครับนี่ครับ ต้นติ๋วนะครับ เอาจะไปเอาแต่ปลามาปลูกนะครับขุดมาปลูกนะครับบ่ว่าจะเป็นผักติ๋วผักเม็กนะครับ
เบียร์หน่อย
เอาเบี้ยน้อยยายเราเอาเบี้ยน้อยมาปลูกเอาขุดเอา ปลูกไว้บ้าน แม่น้ำหัวน้ำ ข้างหัวข้างสวนนะครับเนาะไว้ถ้ากินเฮาก็เวลาเฮาสิเอาใส่ต้มใส่แกงเฮาก็บ่ต้องไปเก็บไกลนะครับ
อันนี้ผักกระโดนนะ
ครับ
น้ำเติมผักกระโดนนะ
อันนั้นผักกระโดน กระโดนน้ำ ผักกระโดนน้ำเรียกว่าจิกนะคนไทยก็จะเอิ้นจิก
เอามาปลูก
นะครับเอามาปลูกคือกันนะพี่น้องกำลังจะแตก
ปลูกเป็นสวนค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกบ อันนี้ก็ ซุ่มผักน้ำนะครับนี่ผักน้ำโอ้ยยอดผักน้ำ พี่น้อง นี่ครับยอดผักน้ำ ผมเคยถ่ายลงให้เบิ่งนะครับ สวยงามเลยนะครับยอดผักน้ำกำลังออกหลายเลยโอ้ยยายเราบ่เก็บบ่นี่ นะครับยอดผักหนาม ปลูกไว้โอ้ยมีแต่ยอดงามพี่น้อง ยอดสวยๆเลยนะครับ โอ้ยยอดเนี่ยครับผม ยอดเนี่ยสวยเลยนะครับสูงเฮ็ดเถินๆอยู่ ครับ จะมาเบิ่งกบนะครับ เอฟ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  ดูกบนะครับ เอฟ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 
มาร่วมไว้อาลัยเพิ่นก็พกถือเงินมาพร้อม นะครับมาร่วมไว้อาลัยก็ถือเงินมาพร้อม
เอฟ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 
ถือเงินมานำก็ถือว่าให้แล้วขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับหมู่ห้าก็1,000 หมู่12ก็มีเจ้าหน้าที่หมู่14หมู่17นะครับ ลงช่วยเหลือสัญญาณมีการมีงานพี่น้อง
นะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มีสำคัญสำคัญครับ นะครับแต่แจ้งถึงผู้ใดบ่ทันได้เข้าครับเข้ามาใหม่บ่ได้หน้าเต็ม
เลี้ยงไว้นะครับกบ ดูเอาครับ
ออกจาก
ซุมื้อนี้กบมันก็เริ่มหายากนะครับกบธรรมชาติเริ่มหายาก
ครอบครัวไปแล้ว ผู้บ่ทันได้เข้า มาแจ้งจำนงไว้นะครับ มาสอบถามรายละเอียดจากคณะกรรมการผู้เก็บเงิน
ไปใส่เป็ด ไปใส่ตุ่มนะครับตุ่มกบ
หรือถามคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ก็บ่มีนะครับ
เพราะว่ายังบ่หลายเด้เพราะว่าช่วงนี้นะครับ
ในเมื่อมันบ่มีเราก็จำเป็นต้องเลี้ยงนะครับ
ครอบใหม่นะครับอบต
เอาไปขายเหลือขายเราก็กิน
คน ช่วงอบตไปแล้ว
นะครับ กิโลหนึ่งก็บ่ถูกๆนะครับ
คือเขามีอยู่ แม่นอยู่ครับแต่ว่าบางทีเขาซื้อย้ายออกไป
กบนี่กิโลละ
ขอบ้านเลขที่ใหม่
70-80 พู้นนะครับ แต่กบธรรมชาติน่ะกิโลละ
นั้นเขาบ่ได้
150นะครับ
คุ้มครองเฉพาะที่ซื้อในทะเบียนบ้าน
ในเมื่อมันเลือกบ่ได้เราก็ต้องกินกบเลี้ยงนะครับ
ถ้าบ่มีชื่อในทะเบียนบ้านย้ายออกไป
อร่อยคือกันนะครับ
คือว่าเบิดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์ออกไป
สำหรับคนชอบกินกบนะครับ
นะครับก็คือต้องเข้าใจ คืออยากสอบถามรายละเอียดต่างๆก็มาสอบถามได้ครับที่คณะกรรมการ
เบิ่งเอาเลยครับมีแต่ตัวใหญ่งาม
หรือว่าคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านมีสิทธิ์อยู่
อันนี้บ่
สอบถามได้ว่าผมออกจากพ่อไปแล้วผมมีสิทธิ์บ่
ของหลานนะครับ บ่คิดว่าเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดหยังนะครับซุมนี้กบ
นะครับ ก็บอกตรงๆแล้วบ่มีนะครับเพราะว่าเรารักษาคุ้มครองตั้งแต่ผู้มีชื่อในทะเบียนบ้าน
จะเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดหยังนะผมก็บ่รู้นำบ่ได้ถามสอบถามหลานนะครับ
ออกใหม่ก็เบิดนะครับสำหรับระบบศึกษาบ้านเฮาก็3 เดือน
มีแต่ตัวงามนี่พี่น้อง
รับสิทธิ์นะครับเข้าไปปุ๊บอีก3 เดือนรับสิทธิ์
มีแต่ตัว
แจ้งมาทางผู้ใหญ่หรือว่า
สวยเลยนะครับ
ลูกหลาน ออกครัว
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับขยัน
ใหม่ครอบครัวใหม่สิได้
ทำมาหากิน
นะครับ แล้วก็มาแจ้งได้นะครับ
ก็บ่ต้องอดเลยครับบ่มีอดครับบ่มีทุกข์มียากนะครับ ได้เล็กได้น้อย
ในทะเบียนบ้าน
เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ
คนก็แล้วแต่
ทุกคนก็ต้องเริ่มที่เล็กไปหาใหญ่นะครับ
ครัวละ 50 บาทแต่ว่ามันก็เป็นเงินช่วยเหลือกัน
เราก็สู้ไป
บ่มากบ่มายบ่หลายบ่น้อย
นะครับก็บ่แม่นว่ามีแต่เรานะครับคนอื่นเพิ่นก็เลี้ยงคือกัน
ถือว่าคุ้มแล้วหลายคนก็มีอยู่ในทะเบียนบ้านประมาณ7-8
ก็ขายคือกันนะครับกบ
คน
สวยเลยนะครับนี่
10 กว่าคนก็มี นะครับบางคนอายุหลายคน
มีแต่ตัวใหญ่งาม
ก็บ่ว่ากันก็อารมณ์อร่วยให้กัน
กบนะครับ
ที่เป็นของภาพนะครับ
นี่บ่อหนึ่งนะครับ
เอาภาพมันยุบไปในท้องเสียงให้แน่ ชุดผิวต้องออกออกงานเทียบต้องตัดขึ้นออก
บ่อนี้เริ่มจะหมดแล้ว
ปกติออกงานที่ส่งมาพอดีนะครับ
สงสัยจะจับขายก็จะหมดแล้วนะครับ
เอาไปออก
นะครับสำหรับ
เป็นที่รถที่นั่งประจำนะครับ
ผู้ติดตามช่อง YouTube
ออกงานไปเพื่อนทำงานออก
ของผมนะครับ
เรื่องดีครับ
ถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนกันนะครับเนาะ
ไม่ ว่าจะไม่ สังเกตไม่เสียงดีแห้ง
ถือว่าเป็นหุ้นส่วนกัน
ไม่
ดังนั้นนะครับช่องนักล่าเห็ด Channel ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาชม
ตัวนี้แท้ครับ
และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืม
คือ
กดติดตาม
เดี๋ยวติดตาม
กดไลค์กดแชร์กับช่องนักล่าเห็ด Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อว่าท่านจะได้เห็นคลิป
ตัวนี้สังเกตได้ดีบ่ดีนี่มันเรื่องมันแสดง
ของ ช่องนักล่าเห็ด Channel ก่อนหมู่ก่อนเพื่อนนะครับ
ไม่แสดงเรามันก็
กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับคลิปนี้
มันที่ แบบแม่น มันจะเป็นอะไรที่นะครับ
ผมเองนะครับ ขอลง
คือ
คลิปนะครับไปเพียงแต่เท่านี้
มีความ
สวัสดีครับ
มีความ